Are you ready ไหม Are you ready?
Yes.
โอเค เปิดตาว้าว Happy birthday to you. Happy
Happy birthday
birthday to you. Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to
เปป้า
เปป้า
มีความสุขมากๆนะลูก
โอ
โอ้วันนี้ส่งมาส่งอนงเลยเว้ย
้
เออ
โอ้
มีความสุขมากๆนะคะลูกมันเป็นอนงเหรอลูกวันนี้มาเป็นอนงเหรอ
ชอบไหมคะ
แสดงว่าแม่ดูมาเยอะ
สวย
ดูทุกตอนเลยมาเนี่ย
<laughs> ดูแม่แม่ทำผมมาให้เหมือนอนงเลยนะ
เออสวยมากเลย
แต่ว่าหนูขอกินเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะลูกได้ค่ะ
ได้ค่ะ
หนูขอจะกินเริ่มจากกิน
ลูกโอ้ดูเค้กหนูสิโพนี่ princess น่ารักจังเลยเปป้าห้าขวบแล้วนะคะตอนนี้
อ๋อ โอ้โห เขากินแล้วเขากินแล้วเขาไม่รอใครแล้วอ่ะกินโชว์ฟ้าหน่อย
เอ อ มีความสุขมากๆนะลูกนะ โอเคไหม
ค่ะเป็นเด็กดีนะคะลูก
ไหนจุ๊บจุ๊บพี่ๆหน่อยสวัสดีค่ะพี่ๆด้วย
สวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้วันเกิดใครคะบอกพี่ๆ
สวัสดีค่ะ
วันเกิดเปป้า
หน่อย
วันเกิดเปป้า
วันเกิดเปป้าเปป้ากี่ขวบแล้วคะ
ห้า
ห้าขวบป้ามีของขวัญมาให้ด้วย
ห้าขวบ
นี่สองถุงใหญ่เลย
ว้าว
สองถุงเลย เดี๋ยวหนูแกะดูนะ โอเคไหม เป็นของขวัญกับป๊ากับแม่แล้วก็ป้าดี
โอเคอ่ะกินเค้กก่อน <laughs> แล้วก็ป้าดี้กับลุงเชฟพี่กูดซื้อมาให้นะคะ
อ่า เดี๋ยวหนูแกะดูกินแล้วเหรอ
<laughs> กินเค้กไม่รออาอากินให้ป้าดูหน่อย
<laughs> กินให้ป๊าดูหน่อยง่ำๆหน่อยชื่นใจ
โอ้โห
อือหือ
แล้วเขาบอกว่าเขาไม่อยากตักข้างหน้าเขากลัวข้างหน้ามันเละเขาเลยมาตักอยู่ข้างหลัง <laughs>
นี่ข้างในเป็นเค้กช็อกโกแลตลูกดูสิ เอาหัวใจออกเลย นี่ข้างในเป็นเค้กช็อกโกแลตแบบนี้ลูกโอ
โอ้ยป้าอันใหญ่มาก
้ เป็นเค้กช็อกโกแลตเยิ้มๆอุ้ยเค้กช็อกโกแลตนิ่มเหรอหน้านิ่มเหรอ่
ใช
เหรอเอาไปป้าลองกินไหมลูกอ่ะลองสิลองสิคะ
นี่ โอ้โหผมผมมันโอ้โห
วันนี้ป้าไม่แกล้งวันนี้ป้าไม่แกล้งหนูสวย
คุณเนี่ยค่ะ
<laughs> โอ้ เจ้าหญิงช็อกโกแลตติดฟันเลย เดี๋ยวป้าป้อนแม่มั่งป้าป้อนแม่
โอ้โห
โอ้เอาคำใหญ่เลย
ว้า
ไปป้าไปป้าว่าแม่จะกินได้ไหมเนี่ย
แม่ต้องคำใหญ่ ๆแบบนี้เลย แม่ต้องคำใหญ่ ๆ แบบนี้เลยอ่ะ
มามา <laughs> ป้าแมวนี้ปลาแกล้งแม่อะโอ้
เออ เอาไอ้นี่เลยอ๋อมานี่ป้าป้อนเจ้าหญิงของป้าดีๆ
อ๋อ
โอเคไหม
นี่เห็นไหมอันนี้ของโปรดเขาเขาชอบอืม
เอ อชอบเอออันนี้
โอ้แม่หายใจไม่ออกแล้วเนี่ยปลาป้อนเนี่ย
เอาไว้ เอาไว้แบบนี้เลย
หยุดแกหยุดแกแม่หยุดแกแม่
หายใจไม่ค่อยออกแล้วไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรตันรูจมูกอยู่เนี่ย
ชอบไหม แม่ไปป้าดูหมามีสิคะ อันนี้จะเป็นของขวัญของป๊าป๊าก่อนนะ นี่ โอ้ เป็น Care Bear ฮาโลวีน
อ๋อเข้ากับธีมแล้วอ๋อ
สีสวยเปล่า
สวย
สวยไหมลูกโอ้
ดูดิ เขาจะเป็นแดคูล่า
เฮ้ย กลัว แสดงว่ากลัว
ก็ไม่กลัวแต่ว่ามันแค่ตุ๊กตาหมี
อ๋อ มันแค่ตุ๊กตาหมีเหรอคะชอบไหมหนูชอบไหม
อ่าชอบไหมคะ
ใช่
อันนี้ของป๊าป๊าอันนี้ของดูของมามีไหม ดูของมามีไหม
หรือของมัน
ตาดา อะไรที่หนูอยากได้ที่สุดเลยใช่ไหม
เออเป็นอะไร
ใช่
อันนี้เป็นอะไรคะลูก
คะ
เป็นตุ๊กตาบาร์บี้
เขาพูดหลายวันแล้วว่าอยากได้
ตุ๊กตาบาร์บี้ เขาอยากได้ก็เลยต้องซื้อมาให้เขา
ตอน ตอนที่หนูนอนหนูคิดอยากได้
โอ้ตอนนอนเหรอคิดว่าอยากได้
อ๋อ แล้วถามอย่างอื่นอ่ะคือไม่อยากได้อะไรเลยนะอยากได้แค่อย่างเงี้ยอย่างเดียวด้วยไม่เอาอย่างอื่นด้วย
เออมันเป็นอะไรลูกที่หนูอยากได้เนี่ย
จะเป็น
ตุ๊กตาบาร์บี้
มันเป็นเขย่าเขย่าเหรอ
ตุ๊กตาบาร์บี้แบบกล่องจุ่ม
เขย่าเขย่า
อ๋อ มันจะสุ่มใช่ไหมลูก
อ๋อ
อ๋ออยากได้
แล้วถ้าหนูได้ตัวสีน้ำตาลหนูจะร้องไห้ปะเนี่ย
ไม่รู้
<laughs> ดีใจไหม
ดีใจค่ะ
อ่าเอามากัน
ดีใจนะคะอันนี้ของป้าดี้ค่ะลูก เดี๋ยวลองแกะของป้าดี้ดูไหม
ของป้าดี้กับลุงเชฟ
ของป้าไม่ได้ห่อมาเลยของป้ากับแม่ไม่ได้ห่อ
ในนี่โอ้ยโอ้ยเปป้าเปป้าดูนี่สิพี่กู๊ดเขาเขียนการ์ดมาให้หนูด้วยนี่เห็นไหมพี่กู๊ดเขาเขียนเองเลยนะ
ไหน โอ้ยลายมือพี่กู๊ด Happy Birthday เปปป้า
แล้วเขาก็เขียนหัวใจมาให้ด้วย
โอ
โอ้พี่กู๊ดน่ารักมากอ่ะอยากแกะอันไหนก่อนคะ
้เขารักหนูใช่ไหมลูก
อันนี้
อยากแกะก่อน
อยากแกะอันนี้อ่ามา
โอเค โอเคอ่ะแกะเลย
เราจะได้รู้ว่ามันคืออะไร
มามามา อ๋อ
โอเค
โอเคค่ะมามีแกะเลยนะ
ดูซิข้างในมันคืออะไรคะลูกหุย
เฮ้ยกระเป๋า
เหมือนจะเป็นปลาเก๋าหรือเปล่า
เหรอ
ไม่ใช่กระเป๋า
เออกระเป๋าอะไรอ่ะดึงเลยดึงเลยค่ะ
กระเป๋าเหรอคะ
กระเป๋าเป็นป้าผี
ว้าว
เอ้า <laughs> แล้วหนูรู้ได้ไงลูกมันอยู่ในกล่อง
อ่านี่ไงเขาเห็นเขาเห็นรูปเปปป้าพิกโอ้เขียนชื่อหนูเล
อ๋อ อ๋อ โอ
ย้โอ้โห
สวยน่ารักมากเลยลูก
สะพายไปโรงเรียนใหม่ได้เลยเนี่ยเออ
เออ
แล้วก็มีดาวด้วยนะ
ไหนมีดาวด้วยเหรอคะ
เอามารีวิวหน่อยค่ะเดี๋ยวเปิดเค้กกันพอดี
ไหนดูสิคะ โอ้พี่กู๊ดแล้วก็ลุงลุงเชฟ
ลุงเชฟกับป้าดีอ่าซื้อ
อ่าอันนี้เป็น
แล้ว
ให้
ของขวัญ
ก็น้องเกดเหรอ
แล้วก็น้องเกดด้วยเขาให้หนู
ใช่น้องเกดอันไหนลองสะพายไหนลองสะพาย
ไหนลองสะพายให้ให้ป้าดี้ดูสิคะ
อ๋อ
ไหนดูสิคะ โอ้โห
โอ้โห
อนงจะไปโรงเรียนแล้วเหรอคะ
อันไหนหันหลังก็ต้องหันหลังใช่ไหมพี่
ข้างหลังนะโอ้โห
นี่รับรองคุณครูไม่หยิบกระเป๋าผิดแน่นอนชื่อเดียวกันเลยไหมคะ
<laughs> ขอบคุณป้าดี้ก่อนค่ะลูก
ขอบคุณลุงเชฟกับป้าดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ อ่า
โอ้น่ารักมากเลยกระเป๋าเปปป้าพิกเหมือนชื่อหนูเลยอ่ะ
ปีนี้มีความสุขมากๆนะลูกนะ
ต้อง
โอเคไหม
ต้องลองอุดอุดด้วยอุดอุดได้ไหม
อุดอุด
เออเออเออ <laughs> รักหนูนะลูกนะ
<laughs> เออ
อืมจุ๊บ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 
เฮ้ยคนเขาตื่นเต้น
บ๊ายบายไปบ๊ายบายก่อนแม่บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
เอาแม่ไปล้างหน้ามาแล้วเหรอ
ไปเช็ดมาแล้วขอบคุณลุงเชฟป้าดีแล้วก็น้องออกูดมากนะนี่นี่นี่ถ้าใครแบบ
นี่เขาทำเค้ก เค้ก
อยากกินเค้กให้วันเกิดเด็กๆอะไรเงี้ยแฟนตาซีอะไรก็คือสั่งได้เลยร้าน
เนี่ยร้านนี้ร้านนี้
Goody Sweet นี่
กูดี้สวีทร้านประจำของเราบอกเลย
ใช่
นะ
สั่งเค้กตลอดเพราะว่าแบบเปปป้าเขาชอบกินไงอ่า
เค้กเค้กที่วันเกิดพี่ก็ร้านนี้นะ
ใช
ที่ว่าพูดว่าร้านพี่เชฟลุงเชฟเนี่ยก็คือร้านนี้แหละ
่ ก็คือร้านนี้ Goody Sweet จะเป็นร้านแบบเล็กๆลับๆแต่คือเด็ดจริงอร่อย
แต่
อ่
จริง
แต่คือเพื่อนหนู
า
เพื่อนหนูทำไมคะ
อ๋อ เพื่อนหนูเขาชื่ออะไร พี่กู๊ด
พี่กูด
อ๋อ
อ๋อ พี่กู๊ด
โอเคค่ะ
น้อยใจแล้ว ของป๊าโยนทิ้งไปเลย
ทำไมอ่ะ
<laughs>
ทำไมป้าไม่จับของป๊าป๊าเลยป๊าจะร้องไห้แล้ว
แต่เหมือนมีเด็กอยากจะแกะอันนี้นะป๊าป๊ามีเด็กอยากจะแกะอันนี้ไม่ไหวแล้ว
เออ อ่ะไปเดี๋ยวไปแกะเล่นในบ้านเนาะโอเค bye bye พี่ๆก่อนลูกไป
<laughs> บอกขอบคุณพี่ๆมากๆนะคะที่
บายบาย
ขอบคุณ
เอ็นดูหนู
ขอบคุณพี่ๆนะคะ
นะคะ ที่รักหนู
ที่เอ็นดูหนู
ที่รักหนู
โอ้ยหนูเป็นอนงนะคะวันเนี้ย
เป็นอาโนวาคะในวันนี้
ลิ้นพันหมดแล้ว
<laughs>
<laughs> Love you บ๊ายบาย
เดี๋ยวดิ บ๊ายบาย